Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าลุคประจำปีนะคะ ก็คือเป็นลุคที่รวบรวมเครื่องสำอางที่ชอบนะคะ จะออกมาในหน้านี้นะคะ ไม่ไม่ใช่หน้านี้นะคะ ยังไม่ใช่หน้านี้ ซึ่งการรีวิวปีนี้นะคะ เป็นอะไรที่เป็นปีที่งงมาก คือเหมือน feel แบบมกรากุมภาธันวา ระหว่างปีคืองงมาก คือเกิดอะไรขึ้นไปบ้างยังไม่รู้เลย มีแต่อะไรแบบ สำหรับคอนแทคเลนส์ในลุควันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็น Idol Lens นะคะ จะบอกว่า Idol Lens เนี่ย ปีนี้ต้องให้เขานะ เพราะว่าฮิตมากแล้วก็ดังมากด้วย ออกมาหลายรุ่นหลายแบบหลายแนวหลายสไตล์นะคะ เขาใช้เป็นสี Cocoa Brown Cocoa Brown อาจจะเป็นโกโก้บราวน์หรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นคอนแทคเลนส์ที่แบบว่าเน้นแบบธรรมชาติ ใส่สบายยืนหนึ่งรายปีสุดคุ้มก็คือต้องให้ Idol Lens เขาแหละสำหรับคอนแทคเลนส์ที่แบบสายฝออาหมาไซบีเรียนหรืออะไรต่างๆ ก็ยังเป็นคอนแทคเลนส์รุ่นเดิมๆที่เคยทำคลิปไว้นะคะ ตาก็จะแบบเป็นประกายขึ้นมานะคะ feel แบบ filter IG เนาะเดี๋ยวจะมีคลิปสกินแคร์นะคะ แยกออกจากคลิปแต่งหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ ที่เป็นแบบใช้แบบ of the year นะคะ ก็เดี๋ยวไปตามดูตรงนั้นทีเดียวแล้วกันเนาะ มางานผิวกันนะคะ วันนี้จะใช้เป็นตัวนามิบีบีนะคะ ตัวนี้พูดตรงๆเลยนะคะว่า <laughs> ตัวเนี้ยแทบจะอยู่ในทุกคลิปที่เป็นแบบถูกและดีคลิปเซเว่นคลิปต่างๆ ก็คือจะมีตัวนี้แน่ๆ คืออันเนี้ยปกปิดได้ดีมาก แล้วก็คุมมันได้ดีมาก ก็คือเขาอาจจะชอบเอามาบีบใส่ cushion ที่หมดนะคะ ก็จะได้ feel แบบบางเบา แต่ถ้าอยากได้ปกปิดก็ใช้จากซองเลยนะคะ ก็เลิศอันนี้คือรู้มาว่าความที่เขาขายดีมากๆเลยนะคะในเซเว่นเขาก็เลยออกมาเป็น สอง เบอร์ เบอร์สองสำหรับผิวประมาณเขานะคะ แล้วก็เบอร์สามสำหรับผิวเข้ม และคือสีแบบเข้ากับผิวคนไทยสุดแหละ ไม่วอกไม่เทา I love นะคะ สี่สิบเก้า บาทมีทุกเซเว่นจ้ะ ต่อไปมาลงแป้งนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ เอาเป็นว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบของถูกและดีที่มันแบบเกินราคาอะไรเงี้ย อันนี้คือเทียบกับแบรนด์แบบ counter brand ได้เลย ศรีจันทร์แป้งฝุ่นโปร่งแสง เนื้อบางเบานะคะ แล้วก็ไม่เปลี่ยนสีรองพื้นหรือว่าอะไรต่างๆที่เราลงไป แล้วก็คือเอามาเซตพวกแบบรองพื้น บี บี อะไรเงี้ย คือดีมาก คุมมันได้ดีมากด้วยนะคะ เขาใช้ตัวเนี้ย แล้วมาทั้งวันอะคือไม่ต้องซับหน้าเลย สิบสองชั่วโมงคือเอาอยู่ แล้วจะบอกว่าพัฟก็คือนุ่มฟูดีมาก แบบพอดีเลยอะแนะนำเลยนะคะ ใครที่ลงรองพื้น บี บี อะไรต่างๆเนี่ยต้องเซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะ และตัวศรีจันทร์ตัวเนี้ยคือเขาปกป้องฝุ่น แล้วก็ปกป้องพวกแบบมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็คือแบบเชียงใหม่กรุงเทพอะไรเงี้ยก็ฝุ่นเยอะนะคะ ตาบงตาบวมกันไป ตัวนี้สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็ลงไปเลย ต่อไปคิ้วนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเคที่ดอจริงๆกับเวอร์แปดแปดด้วยแหละแต่หาเวอร์แปดแปดไม่เจอนะคะสองอันนี้คือหลังๆมานั่นคือใช้ทุกคลิปนะจ๊ะใช้สีเป็น dark brown นะคะศูนย์สอง อันนี้คือพูดเองนะหมุนยังหาไม่เจอนะแต่ว่าเอาสี dark brown จะเป็นเพราะว่าช่วงเนี้ยอินกับการเขียนคิ้วแบบไม่หนามากแล้วก็ฟูอันนี้ก็เลยหยิบมาเป็นที่หนึ่งนะตอนนี้ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะหาที่เซเว่นเหมือนกันนะคะ การมีคิ้วมันทำให้คนสวยขึ้นจริงๆนะเว้ยดูดิ <laughs> คือมันแบบ นี่ สำหรับตาในวันนี้นะคะก็ขอเลือกมาสองเพราะว่าเลือกไม่ได้จริงๆอันดับแรกนะคะก็คือจะเป็น Kendall by Kylie Cosmetics พูดตรงๆเลยนะว่าเห่อะมากเห่อะมากก็เลยปัดตกทุกอย่างแล้วเอาอันนี้มาเป็นที่หนึ่งนะคะดูออกไหมว่าติ่งแต่สีของเขาก็สามารถใช้จริงได้ทุกสีนะคะโทนน้ำตาลตรงนี้ก็คือจะใช้บ่อยมากสังเกตจากร่องรอยนะคะส่วนสองสี shimmer นี้ก็คือใช้บ่อยที่สุดสีพวกนี้ยังไม่ค่อยได้แตะนะคะเพราะว่าช่วงนี้แบบไม่ค่อยติสไม่ค่อยแบบว่ามีอารมณ์ในการวาดเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ได้เล่นนะคะก็จะมีแค่บริเวณนี้ที่ใช้เยอะต่อไปนะคะถือว่ามาแรงแซงทางโค้งที่สุด Bobbi Brown ตัวนี้อันนี้เขาไปซื้อที่ EVEANDBOY แล้วซึ่งมันเป็นคอลเลกชันเอ่อของสิ้นปีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยทุกคนดูทุกคนดูสีแบบว่าแน่นมากแล้วก็ชัดมากด้วยคือเขาเป็นคนที่มีของ Bobbi Brown น้อยมากพอได้มาลองใช้ก็รู้สึกประทับใจรู้สึกว่าจะต้องมีทุกอย่างรู้สึกว่าจะต้องไปเหมาอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้มันดีมากจริงๆลุควันนี้นะคะเราจะทาสีแบบง่ายๆเลยด้วยของ Bobbi Brown นี้แหละก็ไปลงกันเลยอ่ะพูดกันง่ายๆนะคะจะมีสีเนื้อสีขาวสีน้ำตาลแล้วก็สีส้มซึ่งทุกสีนะจะเป็น shimmer หมดเลยแต่ว่ารู้สึกว่าสีสีขาวเนี่ยเม็ด shimmer จะใหญ่ใหญ่กว่าคนอื่นๆเขา ตึง ลงมั่วๆโบ๊ะๆเบ้ๆไปก่อนนะคะ แล้วก็ลงสีส้มนะคะ ทั่วเปลือกตาเลย ใช้นิ้วดีกว่านะคะ ไม่สะใจ ข้างล่างก็สีส้มเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้สีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะ มาตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรให้เหมือนเกาหลีอะใช้แปรงที่มันแบบฟูๆหน่อยนะคะ แต่ไม่แน่นมากนะ สีมันจะได้แบบไม่ชัดมากน่ากลัว เราจะปล่อยอย่างนี้ไว้เลยนะคะ ให้มันดูเป็นก้อน ก้อนอย่างนี้เลยนะคะ อืม ได้อยู่ได้อยู่ ต่อไปนั้นเราจะใช้แปรงแบบนี้นะคะ หัวแบบน้อยๆฉีดกับสเปรย์อะไรก็ได้นะคะ ให้เป็นเป็นน้ำๆให้มันเปียกๆหน่อย มาจิกตัวสีขาวที่ว่ามีมุกใหญ่สุดเม็ดใหญ่สุดนะคะ มาวาดตรงหัวตา ก็ dolly eye กรุบ มันจะดูงงๆนะคะ แต่เดี๋ยวมันจะดีแป๊บหนึ่ง <laughs> ใครที่ dolly eye ไม่เท่ากัน ถุงใต้ตาไม่เท่ากันแบบเขานะคะ อย่างฝั่งเนี้ยจะมีเยอะกว่าฝั่งนี้เยอะเลยนะคะ เขาจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะ มาขีด ขีดเลยอะ เนี่ย มันก็จะดูมีขึ้นมา เราไม่ได้ขีดแรงเหมือนแบบเหมือนคนเกาหลีนะ เราขีดแบบออกบ้านยังคนยังมองได้ไม่ตกใจอะ อายไลเนอร์จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากเจ้านาง ใครที่ติดตามเขาก็รู้นะคะ ว่าเขาติ่งเจ้านางมาก จบข่าว <laughs> มาถึงอายไลเนอร์ก็คือชอบ เขียนง่ายกรีดง่ายและเส้นเล็ก สีดำสนิท ใครที่หนังตามันนะคะ ก็เอาอยู่ตัวเนี้ย ไม่ไหลแม่แพนด้านะคะ แนะนำมากๆ และถูกมากด้วยจริงๆ อันนี้คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มีขายอยู่หลายที่นะคะ รู้สึกจะมี EVEANDBOY Tops Lotus หรืออะไรเงี้ยก็น่าจะมี แล้วก็ที่เพจของเขาเลยละกัน เจ้านางไทยแลนด์ วันนี้เราจะกรีดตาแบบวิงยาวนะคะ เห็น เห็นรอยต่อระหว่างสอง สอง สองอันนี้ไหม เราจะกรีดวิงยาวระหว่างเลยนะคะ แล้วก็เส้นเล็กๆ อ่ะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูเห็นไหม น่ารัก เป็นการกรีดอายไลเนอร์ที่แบบยิ่งกรีดยิ่งดูเด็กลงนะคะ รีวิวประจำปีอีกคนนึงนะคะ ยิ้มสลอนมาก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือเด็กชายเซนเซฟา เซนเป็นคนยังไงครับ ใช้ดีไหมคนเนี้ยใช้ดีไหม ใช้ดีเปล่า
เป็นไม่ใช่ดี
ไม่ใช่ดีเหรอ
ไม่ใช่ดี
งั้นเอาไปทิ้งขยะโอเคไหม
โอเค
โอเคไป ไปสิ อ่ะ เซนเป็นคนยังไง อ่ะ เล่าสิ เซนเป็นคนยังไง คนยังไงอะเร็วๆ แนะนำตัวกันนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับชื่ออะไรครับ สำหรับที่ดัดขนตานะคะจริงๆอะสำหรับที่ดัดขนตาเขาคิดว่าอะไรก็ดีหมดแหละที่เป็นของใหม่เพราะว่าเหมือนที่พอมันเก่าๆไปแล้วมันเริ่มดัดไม่ขึ้นพอเปลี่ยนยี่ห้อใหม่เปลี่ยนอันใหม่หรืออะไรมันก็กลายเป็นดีณตอนนี้นะคะเขาก็ยังใช้เคสนะคะมันรู้สึกมันแข็งดีแล้วมันแบบมันงัดขึ้น สำหรับมาสคาร่านะคะจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจาก Maybelline กับตัวเขียวตัวนี้ตัวเขียวเนี้ยเอาไว้ปัดนะคะให้เหมือนกับว่ามีความยาวส่วน Maybelline เนี่ยจะได้มีความหนาด้วยแต่วันเนี้ยเขาจะใช้เขียวกับคิ้วแล้วก็ Maybelline เนี่ยกับตาก็ไปดูกันเลย อุยกรุบ ครับต่อไปนะคะเห็นตาแรงขนาดนี้นะคะแก้มก็คือยอมไม่ได้เขาใช้เป็น Galaxy Mini Brush ซึ่งตัวเนี้ยจะบอกว่ามีประมาณห้าสีที่ครอบครองแล้วก็ซื้อด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าชอบมากแต่สีนี้จะเป็นสีที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะสีนี้จะมีความเป็นแบบเหลือบๆหน่อยๆแต่ว่าเห็นอย่างเงี้ยคือสีแน่นมากเขาซื้อที่ อี แฟนบอย นะคะเห็นมีเป็นร้อยสีอันนี้ก็คือจะปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองเอาไม่ใช้
บ๊ายบาย
ไปไหนอะโอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะเดี๋ยวก็จะปัดไปเลยนะคะ ไม่หยุดกับแก้มนะคะอันเนี้ยก็คือว่าเพิ่งไปค้นพบมาไปสั่งใน Shopee มานะคะไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ว่าไม่แพงของ Go Go Tail ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรด้วยมีสองสีนะคะสองศูนย์หนึ่งกับสองศูนย์สองซึ่งอันเนี้ยเป็นไฮไลท์ซึ่งสีมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยสีมันแบบงงมากไฮไลท์อะปัดถ้าปัดไปจมูกคือจบเราก็เลยจะเอามา top แก้มหน่อยๆนะคะให้สีมันแบบว่ามีความแบบเหลือบทองให้มันน่ารักขึ้นมานะคะเพราะว่าเขาเนี่ยลองปัดอันเนี้ยเดี่ยวๆแล้วรู้สึกว่ามีหลอดก็เลยต้องปัดสีอื่นที่แบบเราต้องการนะคะแล้วก็ปัดตัวเนี้ยทับไปลงแก้มตัวนี้นะคะจะบอกว่าออกแดดสวยมาก สวยแบบ อ่ะคือ สุดอะน่าจะเป็นของจีนหรืออะไรแนวๆนี้นะคะ อืม นี่ปัดแล้วก็คือจะแบบน่ารัก ต่อไปลิปสติกนะคะอ่ะไม่ต้องถ่ายก็รู้อยู่แล้วนะคะอันนี้ถือว่าเป็น top ใน five ปีไปเลยละกันเพราะว่าใช้ตลอด Huda Beauty สี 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 Bombshell นะคะ คือเชื่อไหมว่าไปเจอใครก็ตามอ่ะ ทุกคนจะแบบหนูซื้อ Bombshell ตามพี่ หนูซื้อ Bombshell ตามพี่อย่างเงี้ย คือเราใช้แบบใช้หนักมาก คือใช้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 ไม่รู้จะใช้ยังไงละ อันนี้เขาซื้อที่ Sephora นะคะ ไม่แน่ใจราคาเหมือนกัน ส่วนลิปข้างในนะคะ เขาขอแนะนำเป็นลากา จริงๆอ่ะมีมีหลายแท่งหลายสิบแท่งนะคะ ที่คิดว่าควรจะได้อยู่ในเฟซแต่ว่าถ้าเป็นลิปสติกอ่ะมันเยอะมากจริงๆ เราน่าจะทำคลิปแยกไหมหรือยังไง แต่ที่คิดว่าเออลาการู้สึกว่าจะช่วงนี้จะใช้บ่อย เพราะว่าหนึ่งแท่งเล็กมาก แท่งเล็กในคอในแง่ดีนะคือแท่งเล็กมากพกง่ายจริงๆนะคะ เขาใช้เป็นเบอร์สิบแดงจะแจ๋ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เชื่อว่าของส่วนใหญ่ในคลิปทุกคนน่าจะเดากันออก เพราะว่านี่ไม่หลังๆมาไม่ค่อยได้เปลี่ยนเครื่องสำอางเลย ก็นั่นแหละก็จะเป็นแนวแบบน่ารักกรุบทดลองคุมผมอย่างนี้เป็นยังไง รุ่งหรือร่วงก็เม้นกันมาได้นะคะ แต่รู้สึกว่าอันนี้มันเปิดหน้าดี ทุกคนจะได้ไปเห็นแบบ texture สินค้าต่างๆที่อยู่บนหน้าเรานะคะ ใช่ป่าวะสำหรับคลิปสกินแคร์ประจำปี หรือว่าคลิปลิปสติกประจำปีถ้าอยากให้ทำกันนะคะ ก็เม้นกันมาได้นะคะ หรืออยากให้แต่งหน้าลุคไหนอะไรยังไงก็บอกได้ แต่ส่วนใหญ่อะจะแต่งแบบนำร่องก่อนใน ไอ จี อะแล้วแบบคนก็จะเม้นมาอุ้ยลุคนี้ลุคนี้ลุคนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็ไปตามใน ไอ จี ได้อะไรได้นะคะ แต่แต่งหน้าอย่างนี้รู้สึกหน้าเศร้ามากเลยหน้าแบบ เหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลายังไงไม่รู้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ช่วงนี้ลงลงคลิปบ่อยมากก็ดูกันหน่อยเถอะไปแล้วบ๊ายบาย
Faithful, joyful and triumph. Come ye, come ye to Bethlehem. Come, all ye faithful, joyful and triumphant.